สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Walk ในเรื่องประมาณว่าเราต้องพาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับเดินกลับบ้านและผมค่อนข้างแน่ใจนะครับว่ามันไม่น่าใช่การเดินกลับบ้านธรรมดาแน่นอน ไปเริ่มกันดีกว่าก่อนไปรับชมนะครับถ้าเกิดมือคุณผู้ชมคนไหนว่างก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ อุ้ย เริ่มมาคือเอาเลยเหรอ โอ้น้องน่ารัก แล้วไงกดชิปวิ่งได้ไหมกดชิปวิ่งได้นะครับกลับไปทางนู้น กลับไปทางนู้นไม่ได้แล้วนะครับทางตันโอเคมีเหมือนอีกาปะอีกาหรือตัวอะไรไม่รู้นะครับมันจิกจิกอยู่ตรงนี้ โลโก้เกมขึ้นว่ะ เกมมันเป็นแนวแบบปรับมุมกล้องมุมมองไม่ได้เว้ยเฮ้ยทำไมมีอีกาแบบตามเราไปทุกที่เลยวะ วิ่งไปแล้ว เดินมาหน้ากล้องได้ไหมน้องสวัสดีน้องโอ้โหน้องหน้าตาน่ารักมากโอ้ไม่อยากให้เป็นอันตรายเลยอะเดินมาหน้ากล้องไม่ได้นะครับทางตันเพราะงั้นก็น่าจะต้องไปทางทางขวาได้ไหม ทางขวาก็ไม่ได้นะครับบังคับไปทางซ้ายโอเคแล้วใครมาจอดจักรยานแบบนี้ <laughs> ใครมาจอดจักรยานแบบนี้วะหรือว่าเขาต้องจอดกันแบบนี้ทำไมคันอื่นมันจอดปกติอะ โอเคไปทางซ้ายดูนะครับ อีกาบินตามเราทุกที่จริงนะเนี่ยกดตัว C นะครับเพื่อย่อได้นะครับเหมือนแอบอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ตรงนู้นตรงนู้นมีแสงอะไรแวบๆวาบๆไปดูซิมันคืออะไรกันนะ วิ่งหน่อยดีกว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะเดินช้าเกินไปละ เสียงอะไรอะ เฮ้ย ซ่อน ซ่อนเร็ว อย่าอย่าให้เธอเห็นอะไร What เสียงซาวแบบ ก็คือมาก ตัวอะไรอะ โอ้เสียงเพลงหายก็คือไปแล้วใช่ปะ เราออกมาจากรถตู้ครับแล้วก็มาเก็บตรงนี้ดูตรงนี้คืออะไรอะ เหรียญนะครับหนึ่งร้อยเยน เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้โอเค เพราะงั้นคือเราต้องรอเราต้องรออีตัวบ้าเมื่อกี้มันออกมาจากซอยนี้ใช่ไหม คือทางเดินทางไปต่อมันคือซอยไหนกันวะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปตรงซอยข้างบนดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเควิ่งเลยน้องน้องวิ่งจ้ำจ้ำเข้าไป ขึ้นไปบนก่อน ฮึบ โอเคข้างบนเป็นอุ้ย ปลาเหรอ ปลาตกลงมาจากท้องฟ้าคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ มันเป็นลางบอกเหตุของญี่ปุ่นป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอะแต่ถ้าจำได้ลางๆมันคือเกี่ยวกับเรื่องโชคไม่ใช่เหรอวะปลา ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคตรงนี้มีเหมือน ตู้กดน้ำอ่าแล้วคือสองร้อยเยนสองร้อยเยนเพื่อเพื่อกดอะไรอะ กุญแจเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงเพลงมันจะบิ้วทำไมอะ อย่าบอกนะว่ามันมาอีกแล้วอะ ขึ้นไปไม่ได้ครับคุณผู้ชม ไปตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้เราต้องกลับไปทางเดิมเหรอ กลับไปทางเดิมดูจะเจอกับมันไหม โอเคตรงสื่อยังไม่ขึ้นนะครับตรงสื่อยังไม่ขึ้นก็คือว่าเรายังเดินได้อยู่ ยังเดินได้อยู่ยังเดินได้อยู่ตรงนี้มันแอบได้เหรอวะถ้าเกิดมันมาจริงๆอะ โอ้แอบได้ด้วย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมซาวมันถึงบิ้วขนาดนี้โอเคไปซอยนี้ ลองไปซอยที่อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือมันมาดักหน้ากูเลยนี่หว่าโอ้โหมองมุมกล้องผิดเมื่อกี้หนูวิ่งวิ่งเร็วเข้าวิ่งเร็วเข้ามันจะมาแล้วมันจะมาแล้วอีตัวมาแล้วมันจะมาแล้ว แอบไว้ก่อนเลย มายัง รอนานแล้วนะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมีข้อความขึ้นให้ซ่อนแล้วนะครับ อย่าให้เห็นว่ะห้ามให้เธอเห็นอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่รู้ด้วยว่าเป็นเป็นผีผู้ชายหรือผู้หญิงอะ แต่ผมอยากลองตุยดูนะ อยากลองตุยมากเลยอะ ใจเอ๋ โอเคคือถ้าเกิดเราโดนเห็นนะครับ มันตามเราแบบนี้เลยเหรอ แล้วหลุดได้ไหมโอ้โหวิ่งวิ่งไม่ทัน วิ่งหนีไม่ทันคุณผู้ชมโอ้ไม่นะ โอ้ เหมือนน้องโดนโดนกินโดนเชือดอะไรสักอย่างนึงอะ เรียบร้อยนะครับตุย ตายนะครับคุณผู้ชม อุ้ยเกมนี้คือผมต้องอย่าตายนะเนี่ยมันมาเริ่มใหม่เลยครับไม่มีระบบจุด save อะไรทั้งนั้น โอเคไปตรงซอยนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็รีบไปไปหลังรถตู้ก่อนเพื่อไปซ่อนนะครับแล้วเก็บเหรียญด้วย มันอารมณ์เหมือนว่าจะเป็นเรื่องเล่าหรือว่าตำนานหลอกเด็กปะแบบให้เด็กเชื่อฟังนะครับอย่ากลับบ้านคนเดียวอย่ากลับบ้านช้าอะไรประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงคือน่าสงสารน้องมากเลยอะ โอเคเพราะงั้นคือผมต้องไปซอยนี้นะครับต้องไปซอยนี้เท่านั้นซอยที่มันเดินมา เฮ้ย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 มันกลับมามันกลับมาคุณผู้ชม ไม่โผล่มาสักทีวะ มันจะโผล่มาจากซอยไหนเนี่ย โผล่มาจากหลังรถตู้ไม่เอานะ อันนี้คือผมไปได้แล้วใช่ไหม มันคงไม่ดักผมหน้าซอยหรอกมั้ง เนาะ โอเคไม่มีว่ะ สวย คือผมไม่รู้ว่าการที่ผมวิ่งเนี่ยจะทำให้แบบมาได้ยินเสียงเราเร็วขึ้นไหมอ่ะ อืมแต่มันก็ต้องวิ่งวะมันเดินคือมันช้าเกินไปเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาจากทางไหน เดี๋ยว เดี๋ยวมันมาจากทางไหนคุณผู้ชม โอ้โหมันมาจากตรงนี้ วิ่งกลับไปหนู วิ่งกลับไปยายมันเห็น โอ้โหกูต้องไปแอบที่เดิมเลยเนี่ยแล้วมันไปไหนไม่ได้อะถ้าเกิดเราวิ่งคือมันดักแคมป์เราครับคุณผู้ชม มาแล้วมันมาแล้ว อย่าเดินมาตรงนี้ขอร้องห้ามเดินมาตรงนี้นะเฮ้ย ขอร้อง โอเค ไปขวา ไปขวา โอเคเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป อย่าเดินกลับไปซอยเดิมขอร้องโอ้โหชอบเดินกลับไปซอยเดิม อ๋อไม่ใช่ว่ะเหมือนมันเดินมาเช็คอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามันหายขึ้นไปซอยข้างบนแล้ว โอเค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 มันคือตัวอะไรเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับเป็นตำนานญี่ปุ่นหรือผีอะไรของญี่ปุ่นคือผมก็ไม่รู้จักมันเลยนะ อย่างเงี้ยไปแล้วงั้นผมก็วิ่งได้ไหม คือไม่อยากวิ่งเลยอะวิ่งเหมือนมันจะล่อนมายังไงก็ไม่รู้อะเพราะงั้นเดินไปก่อนน้องค่อยๆเดินไปก่อนนะเดี๋ยวเราพ้นซอยนี้เราค่อยวิ่งหรือว่าตรงนี้มันแอบได้วะ ผมว่าตรงนี้มันน่าจะแอบได้มั้ง โอเคแต่ถ้าเกิดมันมาเนี่ยมันจะมาจากข้างหลังเราแน่นอนครับ เพราะงั้นตรงนี้คือ อุ้ยอีการ้องอีกแล้ว ไอตัวเมื่อกี้มันก็เหมือนอีกาอยู่นะ ไปอุ้ยโอ้โหอุ้ยกูตกใจหน้าน้อง ไปซ้ายไปขวา ไปขวาก่อนไหมไปขวาตันเนี่ยครับส่วนตรงนี้คือประตูปะ โอ้โหมันล็อกอีก โอ้โหตรงนี้แดงแจ๋เลย กูจะไปตรงไหนดี อ๋อเป็นเป็นเหมือนพื้นที่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ เป็นที่เราแอบปะ น่าจะใช่นะครับ ไม่มีไอเทมอะไรซ่อนอยู่ด้วย ไม่มีอะไรเลย เพราะงั้นต้องกลับไปทางเดิม แล้วเพลงแต่ละเพลงคือโคตรน่ากลัวเลยอะ มันให้ธีมแบบญี่ปุ่นขนลุกจัดๆโอเคน้องโอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ซ่อน น้องมานี่น้องมานี่ มานี่ลูก แอบไว้ อย่าตายนะ ตรงสือหมดคือมันไปแล้วใช่ไหมอะ น่าจะไปแล้วหรอมั้ง งั้นงี้ผมต้องไปทางไหนอะ ไปตรงซ้ายนี่หรอ ซ้ายนี่ก็ไปอุ้ยเหรียญโอ้โหตาเหรียญจะทิ่มตากูบอด โอเคเรากดกุญแจได้เลยครับแบบนี้ก็ต้องกลับไปที่เดิมหวังว่ามันจะไม่ดักแคมป์ผมใช่ไหม โอเคย้อนกลับมาครับชแวบสวย แล้วก็วิ่งไปหนู หนูวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เออมันจะไม่มาดักซอยนี้ใช่ไหมวะผมโคตรเสียวเลยอะ ถ้ามันดักคือผมหนีไม่ทันนะจังหวะเนี้ย โอเคออกมาจากซอยแล้วครับที่ผมสงสัยคือว่าทำไมมันถึงมีกุญแจอยู่ในตู้กดน้ำแค่นั้นแหละ เฮ้ยมาแล้วมันมามันมามันมา ขอให้มันมาจากซอยบนขอให้มันมาจากซอยบน ขอร้องเราจะได้ขึ้นไป อุ้ยมันมาจากซอยบนจริงว่ะ โอเคแต่มันไปซอยล่างนะครับ ไม่เป็นไร เรา เราสวนขึ้นไป สวนทางขึ้นไปตรงตู้กดน้ำรู้สึกว่าตรงตู้กดน้ำมันจะไม่มีที่จูกปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเดินกลับมาทำไมอะกูยังไม่ทันได้วิ่งเลยนะ ผมไม่สนแล้วผมวิ่งขึ้นมาแล้วผมไม่สนอะไรทั้งนั้นวิ่งขึ้นไปยีหนูวิ่งขึ้นไปเราต้องไปกดตู้กดน้ำอุ้ย มาทุกครั้งปลาล่วงลงมาทุกครั้งเลย เราไปกดตู้กดน้ำก่อนโอเคสองร้อยเหรียญ อ่าได้กุญแจมาจากขวดว่ะ อะไรกันวะเนี่ยได้กุญแจมาจากขวดเนี่ยนะ ผมจะลองใช้เสียงฝีเท้าผมเนี่ยวิ่งวนตรงนี้ล่อมันก่อนแล้วกันนะ คุณมันมาวันมาว่ะ มาจริง ฮ่าฮ่าแล้วมันก็เดินขึ้นไปซอยบน เดินขึ้นไปซอยบนซะ ขอร้อง อย่าเช็คอย่าเช็ค โอ้โหมันเดินกลับมา นี่อ่ะต่อแตะต่อแตะต่อแตะกลับมากลับมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่นะ อย่าบอกนะว่า ผมตายอ่ะ ขอร้องขอร้อง โอ้โห ไม่ มันได้ยินเสียงฝีเท้าเราอะ รอบนี้รอบนี้ผมจะลองจุก โลโก้ วิ่งไปเก็บเหรียญตรงนู้นดู วิ่งแล้วนะมันคงไม่เห็นผมใช่ไหม โอเคมันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นจริง เฮ้ยเดี๋ยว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 มันมาเหรอ มันมาตรงนี้แล้วผมจะซ่อนไงอะ เฮ้ยโอ้โหกูต้องวิ่งเก็บเหรียญใหม่แล้วเหรอ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เราไปซ่อนทางซ้าย โอ้โหสุดขอบจอไปเลยกู ผมรู้สึกว่าผมต้องรออ่ะคุณผู้ชมตอนเนี้ย ต้องรอมันเดินขึ้นมาจากซอยนั้นนะครับมันถึงจะแบบรู้สึกปลอดภัยอ่ะถ้าเกิดไปตอนนี้ผมว่าผมเจอมันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ โอเคมันมาจริงว่ะมันมาจริงมันมาจริง รอบนี้อย่ามาเช็คตรงนี้ขอร้อง โอเค มันเดินขึ้นไปที่กดน้ำคุณผู้ชมสวย มานี่มา หนู อ่าหนูค่อยๆย่องมานะค่อยๆย่องมานะ ย่องมาก่อนนะผู้ชมตอนนี้พ้นซอยนี้เราค่อยวิ่ง โอเคไปไปเฮ้ยเฮ้ยมันมาหนูเลิกเลิกย่องเลยละเฮ้ย วิ่ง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 โอเควิ่งวิ่งวิ่ง อย่าไปสนใจมันอย่าสนใจมันวิ่ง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 ไปก่อนวิ่งก่อนโอ้โหแล้วมันมาแบบมันมาจริงมันมาจังตามหลังเรามาแน่นอน บอกว่ามันคงไม่ดักหน้าใช่ไหม โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราได้กุญแจมาแล้วได้กุญแจมาแล้ว ใคร โอเคแล้วไง มันตามมาเหรอ จริงปะเนี่ย ทำไมเป็นมุมกล้องแปลกๆวะ โอ้โหมันตามมา เงาที่ผมเห็นคือเงามันเนาะ โอ้กูต้องวิ่งไปไหนเนี่ยแล้วมุมกล้องแบบนี้เดี๋ยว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 โอ้โหมันมาจริงวะมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะคุณผู้ชมมุมกล้องไม่โคตรแปลกเลยเป็นมุมกล้องแบบเกมเก่าอ่ะเกม พี เอส วัน เนี่ยแบบรุ่นเก่าตั้งแต่ผมแบบยังเล่นเกมไม่เป็นมั้งมุมกล้องพวกเนี้ยโอเคเดินไปเดินไปเดินไป อย่านะอย่านะอย่านะกูมาตั้งใจกูไม่อยากวิ่งเก็บเหรียญใหม่ไม่ใช่สิเราต้องบอกว่าเราต้องพาน้องกลับบ้านไปได้ โอเค วิ่ง วิ่งอย่าหนูวิ่งอย่า slow อย่า slow มากวิ่ง ถึงบ้านแล้วปะ ใช่ไหมโอเคถึงบ้านแล้วว่ะ สวยงามสวยงามสวยงาม วิ่งเข้าบ้านไปยายหนูโอเค ตรงนี้มีเขียนว่าไทยนะครับไทยอิดเหรอ คือไงอะ กดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยครับ กดแบบกดไม่ได้เลยอะ แล้วก็มีทีวีอยู่ด้วย ทีวีเขียนว่าอะไร อะไรอะเสียงของฉันผ่านไปนิ้วคุณ คุณได้ยินฉันไหม คุณแบบสัมผัสได้ถึงฉันไหมรู้สึกถึงฉันไหมนะครับ อ๋อมันฉายวนไปวนมานะครับประโยคมันก็ซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเดิมอะ โอ้โหแล้วคือผมต้องทำไงอะทีเนี้ย บอกให้ผมพิมพ์แต่ว่าผมกดอะไรไม่ได้เลยอะ กด spacebar ตรงนี้ ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้โอ้โหแย่แล้วแล้วไงผมต้องออกไปหน้าบ้านเหรอ เดี๋ยวเราออกไปหน้าบ้านดูนะครับเผื่อมันจะมีทางให้ไปต่อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแล้วมันขยับไม่ได้ โอ้กูโดนซอยแล้วกูโดนแบบฉีกกระชากโอ้โหเลือดเลือดมันไหลแบบ เหมือนเป็นฉากบังคับตายปะ โอ้จริงด้วยนะครับจบแล้ว โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะงงไปนิดนึงนะครับคือผมไม่รู้แหละว่าเกมนี้เขาจะสื่อถึงอะไรแต่ที่ผมสัมผัสได้นะครับมันก็น่าจะสื่อถึงการที่แบบเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับกลับบ้านคนเดียวเนี่ยมันไม่ดีอะไรประมาณนั้นแล้วก็อย่าทะเลถลายให้รีบกลับบ้านประมาณนั้นนะส่วนผู้ชมคนไหนนะครับที่รู้ความหมายของเกมนี้หรือว่าเกมนี้มันอาจจะเป็นตำนานหรือเรื่องเล่าอะไรบางอย่างที่ผมนั้นไม่รู้ก็ได้คุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมจะกลับมาอ่านดูแล้วกันหรือจริงๆแล้วบางทีฉากจบที่แท้จริงเนี่ยมันก็อาจจะจบไปตั้งแต่ที่เรานั้นเดินเข้าประตูบ้านแล้วก็ได้นะเหมือนเขาจะสื่อว่าถ้าเกิดยังจะออกมาอีกยังจะออกมาจากบ้านอีกอะไรประมาณนี้ก็จะโดนแบบในคลิปนะครับโดนแบบกระซวกไส้เอาประมาณว่าเราเข้าบ้านไปก็คือจบแล้วนะครับก็คือเกมไม่ได้ตัดจบให้เราแต่จริงๆแล้วเกมมันจบแล้วแหละอะไรประมาณนั้นโอเคสำหรับคลิปในวันนี้คงต้องจบไปแค่นี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมาแล้วชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ